มื้อนี้มาตามแม่เจเพิ่นฝันดี ฝันว่าได้เข้าป่ากับผู้เฒ่า จักเพิ่นไปหาหยังกับผู้เฒ่าเพิ่นว่า ความฝันแม่เจจะเป็นแบบใดลองไปตามกันได้เลยค่ะ
แม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้ก็มาตามแม่เก๋โค้งสุดท้ายเด้อนะครับ พี่น้อง FC ก็ว่าแม่เก๋ฝันดีฝันตกโถส้วมเนาะ
บ่ไอ้ฝันว่าตก
ไปตัดเคี้ยวกล้วยเห็นวะ
ไอ้โซส้วม ไอ้เสียเงินจ้ะ
เสียเงินติโอ้ยเนาะเสียเงินแม่นตัวเนี่ย
ลูกลูกชายขี่ไอ้ไอ้ยืมรถหมู่ขี่แล้วเป็นลม มันได้ได้ไปซ่อม เพราะว่ารถเขาออกใหม่
สอบให้เขา อืมเขาเลยได้สอบเขา
อา
ฝันบ่ได้ครับ
เขา ซ่อมเขาเอาเข้าศูนย์เสียไป ไอ้สองพันสี่สิบบาท
อืมถือว่าบ่แพงปานใดเนาะ
อืมถือว่าบ่หลาย
แต่ว่าโชคดีไปลูกเราถลอกซื่อๆก็เลยสาธุไป
อืมทะเลาะครอบครัว
ว่าแต่คน
ฟาดเคราะห์
อืม
บ่เป็นหยัง
ไป
โอ้ฝันว่าตกถูกสวมเสียเงินเนาะเจ้าเนาะแต่กาที่มีโชคได้เอาเรียกรถตัวใดล่ะหือ
จ้ะ เลขทะเบียนรถไอ้ไอ้ที่เอาไปล้มสไอ้ไอ้ซอไอ้สองสี่เก้าจ้ะ
สองสี่เก้าเนาะ
จ้ะ
บางที่มันอาจเสียคออาจจะมีโชคก็ได้
ค่ะ
อาสาธุ
เฮา เฮาเอาเลขทะเบียนรถไปซื้อเนี่ยอาจจะถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ค่ะ
เพราะว่า FC ก็ถามอยู่ว่าไม่เก๋เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปไป
รถรถ รถใหม่ติ
ฮะไอ้
รถใหม่แม่นบ่
รถไหม
ไอ้รถออกใหม่แต่ว่าเขาหัวแต่ได้ป้ายทะเบียน
อ๋อ โอ้นี่ทะเบียนมัน
ทางนี้ก็เอาไปขี่นะลูกเพิ่นน่ะ
เออขี่เขาเลยเอาไปเขาได้
ได้ไปเกิดอุบัติเหตุติ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ
เอา
เออ ทะเบียนรถนั่น
มัน
นั่นนังว่าบ่แน่เด้เพราะว่าเราฝันว่าตกถูส้วม
แต่ว่า
เสียคออาจจะมีโชครางวัลที่หนึ่งก็ได้
อืม
อ่า 49เนาะ
ลูกชาย
สองสี่เก้าเนี่ยนะซื้อเด้
สาธุไปลูกชายบ่เป็นหยังถลอกถลอก
อืมเนาะ
แต่ว่าอา
แล้ววันนี้ โถส้วมซื้อว่าเม็ดเกียตีแต่แล้วก็
โซส้วมไอ้ไอ้ตะรวยตีว่าสี่ศูนย์
เอา ครับอายุเนาะสี่สามปีเต็มเนาะ
จ้ะ จ้ะสี่สามเต็มวันที่ยี่สิบห้าว่าหั่น
เอาเต็มแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่ะโอเค Happy birthday ย้อนหลัง
สาธุ
เอาวันนี้คือว่าไม่เก๋พ่อผ่านเรื่องเล่าแล้วถึงเรื่องลนลมเรื่องแล้วมาฝันดี
อ่าอ่า เอาฝันฝันเมื่อคืนนี่จ้ะฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดแต่ว่าอันนี้ไปกับผู้เฒ่าเลยจ้ะไปกับผู้เฒ่าเพิ่น
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นพาไป ผู้เฒ่าอยู่บ้านจ้ะเพิ่นพาไปวันนี้ไปเข้าไปเก็บเห็ดก็ไอ้เข้าไปไปเจอไอ้ไปดึกจักหน่อยจ้ะไปเจอไอ้ไอ้ไปเจอเห็ดแต่ว่าเป็นเห็ดตะมูน้ำหมากจ้ะเห็ดแดง
โอ้ เฮ็ดแดงเฮ็ดน้ำหมากเนาะ
เฮ็ดเรื่องเฮ็ดนำมา
เห็ดแดง เห็ดแดงเต็มเลยจ้ะ
เต็มตะกร้าแล้วว่าได้เต็มเนาะ
เก็บเก็บเต็มตะกร้าแล้วก็ยังมีอยู่พื้นอยู่จ้ะ
อืมดอกบานบ่ดอกจุ่ม
เพราะ เอาดอกบานกำลังงามจ้ะ
กำลังงามเนาะอืมฟันแบบนี้มีโชคด้วยเนี่ย
กำลังงาม
ค่ะ
หรือหรือเลขเล่าที่เราซื้ออาจที่เขาแล้วไป
จ้ะ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ยังไว้บ่
ลงทุนถามเพิ่น
ต้องถามสามีเนาะ
บ่ได้บ่ได้ซื้ออิหยังจ้ะ
บ่ได้ซื้อเนาะบางคนก็คอมเมนต์ออกมาอยู่แม่เก๋ฝันตกโถส้วม บางคนเคยฝันแบบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วแม่เก๋ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยเด้อซั่นแล้วตามให้ด้วยซั่นว่าใช่ไหม
เอาค่อยลงแล้วติเฮ็ดทันลงคือบ่
ลงแล้วจ้าอืม
โถส้วมเนี่ย
เออ เจ้าว่าเป็นโรคอยู่ติมาทำกันอยู่มาทำกันบ่
บ่ จะมาผู้เดียว
บ่เดะ
โอ้
โถส้วมบ่มี
เจ้ามาเออ
โอ้เพิ่น
เจ้ามา
เพิ่นติดธุระนั่น
อ๋อ เพิ่น
เพิ่นติดธุระอันแขกคนมา
เออโถส้วมบ่มี
เออ เจ้าติดธุระตัวแขกเหมือนข่อยเลยบ่ได้ชวนเจ้า
อือ โทรไปอยู่
โทร โทรไปอยู่
แต่ว่าเพิ่นโทรมาอยู่
อ่ะ
เพิ่นโทรไป แต่ว่า
อืม
ยายบ่รับ
เออเราเพิ่นมาเขาเก่าตัวเหล็กเหล้ามันหยอกว่าสิ
อา
อ่า
อืม
น่าคิดออกแล้ว
โทรไปแต่ยายบ่รับเพิ่นว่า
อืม
ยายมีแขก แล้วเพิ่นก็ขึ้นไปหา แล้วเพิ่นก็ได้กลับ
เออเอา
แขกบ่ไป
ค่าแขกเนาะ
คาแขก
เอาก็บ่เป็นหยังดอกน้ำคนกันเลขตัวเดียวกันเก่าล่ะเนาะ
อา
ก็โอ้ฝันล่าสุดมันขึ้นก็ขึ้นวันที่
อา
เท่าไหร่ขึ้นไม่ตัววันนี้เท่าไหร่29เด้
ฝัน
ขึ้น 28เนาะ
28
28 มื้อนี้ 29
ขึ้น 28เนาะ
จ้ะ
ไปนี่ไปกับผู้เฒ่าเก็บเห็ดน้ำหมาก
จ้ะ จ้ะ ไป มันมีแต่เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง
อ่าเนาะ
กำ แต่ว่าบ่ได้บานแบบคักเดะจ้ะ บานกำลังพองาม
ความงาม พอเป็นสาวพอว่างามกับผู้สาวเนาะมันเป็นผู้เฒ่าเนาะ
เออ อา จ้ะ เต็มตะกร้า
เออ ฮะฝันดีเลยเนี่ยผู้เฒ่ากับเก่าเนาะ
ค่ะ
อา
มีกับซีเก่า
อา
ที่เก่าคือเก่า
เฮ็ดกับเจ็ดเฮ็ดกับเจ็ดก็ได้หรืออย่าเอาตะกร้าศูนย์ก็ได้ก็แล้วแต่
อา
พูดถึงมันก็บางคนก็ตีเฮ็ดเจ็ดห้าหกห้าจังซี้แต่คิดว่าบ่แม่นดอกน่าจะเป็นเลขเขาแล้ว
เลขเข้าแล้วเลย
อืม
ฝันว่าได้ติ
อืม เพราะว่าเราอั่นตรงตู้ส้วม
อา
แล้วเราก็รถลูกชายล้มก็ถือว่าเสียเคราะห์อาจจะเป็นเลขรถก็ได้
อา
ให้ตีผู้เฒ่าก็เก้า
อา อา
ตัวเล่าก็สี่ก็ได้คือกันเก้าสี่เนาะแต่เฮาตีให้ตีเวลาก็สิหลายแต่ว่าตีเฮ็ดก็ลองคอมเมนต์ออกมาพี่น้องให้สิตีบ่เฮ็ดเนี่ยให้พี่น้องคิดว่าจะเอาเฮ็ดก็ตามนี้เนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าหลังหลังจาก
อา
หลังจากเสียคอไปแล้วเด้
จ้ะ
กาดเป็นฟันนี่ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ก็ได้มาเลยขออนุญาตเขียนให้ดอกว่าจะบ่เขียนดอกอืมเนาะพี่น้องพี่น้องพิจารณาเอาอืมสิว่าหลายก็ขอน้อมรับอภัยเนาะ <laughs> พี่น้องให้อภัยกันแล้วกันเด้อนะครับ
เขียนตัวใดอีกบ่
เฮ็ดเฮาอยู่ตัวใดแล้วเฮ็ด
เฮ็ดก็หาเฮ็ดก็หาเฮ็ดหกติ
เออ ผู้เฒ่าเก่าเด้
อา ผู้เฒ่าเก่าจ้ะ
ผู้เฒ่าพี่เก่าผู้เฒ่าพี่เก่าโอเคก็ต้องซีก่อนแล้ววะเนาะ
ตัวเก่าคือเก่า
เออสี่เก้าสี่เก้าสี่เฮ็ดห้าเฮ็ดหก
นี่เดี๋ยวเก่าสี่เราก็ยอม
หกเอาเนี่ยเก้าสี่หกห้าหกสมนี่เนาะเนี่ยเอาการเฮ็ดเด้อเฮ็ดนี่เฮ็ดอืมเอาพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อนะครับมักนำบ่ฝันนี่เลยสิตีว่าเลขเขาแล้วก็แล้วแต่เราพิจารณาใส่กันเนาะเมื่อกี้เนาะแต่ใจเมื่อกี้มักตัวใด
เจ๊มักอายุเจ๊
มักอายุ43เนาะ
แล้วก็ 4004
4004เนาะอืมก็อาจจะไปเรียกรถก็ได้คือกัน
เพราะว่ามันมัน
อ่ะเดี๋ยวไปเจ้า
เอาลงจากอันสามบัดนี้
ผมซ้ำเข้าซ้ำนี่ละเอออันนี้เฮาเรื่องเห็นเราก็กันไว้ซื่อดอก เดี๋ยวถ้าพี่น้องเพิ่นที่ยังไดก็สิว่ากันเนาะเอาเด้อนะครับสำหรับความฝันเมื่อกี้เนาะก็มีนะครับฝันแรกฝันตกโถส้วมเนาะล่าสุดนี่ตกโถส้วมในช่วงหลายมื้อขึ้นหลังเอาล่ะนะครับ
จ้ะ
วันนี้เพิ่นเลยตีกัน40กับ43สามตัวก็ถือว่าจะตี40 940เนี่ย
แต่ว่าตารวยตี ตี ตี ตีกล้วยนำ ตารวยตีกล้วยว่าเก้าหนึ่ง
91นำเนาะนะครับวันนี้พ่อเพิ่นฝันสั่นแล้วลูกเพิ่นไปรถล้ม
อา
ยืมรถหมู่ไป
จ้ะ
ไปรถล้มรถไหม้รถไฟแดงให้เจ้า
อา หัวแต่ได้ป้ายทะเบียนฉลองป้ายทะเบียนเขาเลย
อืม เขาก็เลยให้เสียเงิน
อืม เขาเอาเข้าศูนย์จ้ะ ศู ไอ้ เขาศูนย์
อ่า
ศูนย์
ตีสองพันกว่าบาท
เออ สองพันสี่สิบบาทจ้ะ
ทะเบียนรถสองสี่เก้าเด้อนะครับ
จ้ะ
กระตัดสองสี่แล้วก็สี่เก้าแล้วก็สองเก้าเด้อนะครับ ส่วนตกโถส้วมเนี่ยเมื่อกี้มักสี่ศูนย์กับสี่สามรู้สึกว่าโมโรจะตีเคี้ยกล้วยน้ำเก่าหนึ่งอยู่กระยานมาหลายตัวก็เลยเอาตามที่เห็นเห็นนี่แหละคือวงสี่เก้าสี่ศูนย์สี่สามเด้อนะครับ ส่วนมันฝันล่าสุดฝันเมื่อคืนวันที่ยี่สิบแปดครับ
เก็บเห็ด
ฝันว่าไปเก็บเห็ดกับผู้เฒ่า
จ้ะ
ในเห็ดน้ำหมากน้ำแดงเห็ดแดงหลายหลาย
อาเห็ด ได้แต่เห็ดแดงจ้ะ
จนเต็มตายังเต็มพื้นก็ยังยังคือเก่า
จ้ะ เออ เอามาบ่หมด
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเลขรถเขาแล้ว หรือจะเป็นอายุไม่เก๋เขาหรือจะเป็นเลขตกโถส้วมก็ได้ หรือพี่น้องจะตีเอาที่ว่าเพิ่นในเฮ็ดกับผู้เฒ่านี่ก็ลองตีเบิ่งเนาะหามเป็นโชคเป็นชัยเด้อนะครับสำหรับในทางไม่เก๋ในวันนี้ พี่น้องเห็นต่างได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะเดี๋ยวมาเลยตามมาตามมาเลยออกให้เทื่อนึงนะครับ อืม
เลขออกมื้อใด
วันที่หนึ่งวันนี้
วันที่หนึ่ง
อีกมื้อนึงอื้อ
อือฮึ
เพราะว่ามันฝันดีไหมฝันนี่ก็ฝันดีดีเด้
ออกวันอังคาร
ไอ้จริงๆเขาตีแตะเฮ็ดนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้ฝันดีกว่านั้นแล้วก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเลขเขาแล้ว
จ้ะ
หรือสิเป็นเลขรถนี่แหละน่าสนใจอยู่
ค่ะ
เพราะว่าบางที่คนเฮาอั่นเสียความระมังมีโชค
จ้ะ
อืมก็ตามนี้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
พี่น้อง
มันก็สี่เก้า
อืมมีความคิดเห็นแตกต่างจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะเพราะว่าหมอรวยนี่คิดว่าแม่น่าจะเป็นเลขรถเนาะน่าเลขรถกับเลขตกโถส้วมเพิ่นนี่ล่ะนะครับพอเพิ่นเสียของมาแล้วเพิ่นก็มาฝันว่าได้เก็บเห็ดกับผู้เฒ่าเตรียมกระตามีแต่เห็ดแดง อืมเห็ดน้ำหมากเนาะ
จ้ะ ฝันว่า
ฝันดีคักอยู่ดอก
ดีจ้ะ
อืม
ฝันว่าตกโถส้วมแล้วก็ลูกชายก็ แต่ว่าไอ้ฟาดเคราะห์ไปจ้ะ สาธุ เพราะว่าลูกชายบ่ได้เป็นหยัง
อืม ก็เลยถือว่าดีใจอยู่
ลูกบ่ได้เป็นหยังก็
อืมพูดถึงบางคนก็สิย้านว่าพ่อใหญ่พุ่นเด้เนาะหาเที่ยก็แต่ว่านี่ลูกคนบ่เป็นหยังก็ถือว่าดี
ก็ ก็ ถลอกซื่อซื่อ
อืมตอนหลอกก็ถือว่าซ้อเคราะห์ไปแล้วล่ะ
บอกว่าถามว่าเจ็บคิงบ่ มันบอกว่าบ่เจ็บแม่บ่เจ็บ
อืมเสียขอเสียแค่นั้นล่ะอ่านะครับ
บ่เจ็บคิงเด้อ ถลอกซื่อซื่อ
อืมก็สิตามนี้ต้องไม่ถือเนาะเฮาเนาะเฮาก็ตีว่า เสียของมาแล้วเลขรถเพิ่นคือ249นะครับ ตัด24 49 29ส่วนแม่เกตกสร้างนี่รู้สึกว่าจะตีกัน3ตัว940แล้วก็ตัดมา40กับ43อายุเพิ่น43 มียิ่งตกสวมก็เลยตี40เนาะส่วนเก็บเฮ็ดล่าสุดนี่ว่าไปกับผู้เฒ่า
จ้ะ
ไปก็ไม่เก๋ไปได้เฮ็ดเต็มกระตาเป็นเฮ็ดแดงเนาะก็เลยตีเก้าสี่หกเนาะนะครับ
จ้ะ อา
แล้วก็หาหกน้ำเป็นตัวกัน แต่ว่าทีเนี้ยก็เอาตัวแดงๆวงนี่ละพี่น้องนะครับ เห็นต่างกันได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะยันว่าหลายตัวหรือพี่น้องเอ๊ยยังบ่คักใจมาเลยมาตามโค้งสุดท้ายก็สิมาตามให้เนาะนะครับก็คอมเมนต์มาได้ออย่างมาเลยตามอีกทีหนึงว่าหรือว่ามักแล้วอยู่แล้วเรียกเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็ถือว่าฝันดีอยู่นะครับเฮ็ดเตรียมกระตาปานนี้เนาะสองสี่เก้านะครับอืมให้โชคให้มันนำมาเกียร์ในวันนี้เด้อนะครับไอ้แห้งของปังลำลองด้วยส่วนร่วมขอบคุณแม่เกียร์นะครับุเออนะครับก็เพราะว่าล่ะให้โชคให้มันให้เด็กสิ่งใดก็สำเร็จ
สาธ
สมปรารถนา Happy Birthday ย้อนหลังว่า
อืม
อ่าครับสำหรับโชคมันครับ
สวัสดีค่
จ้า
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ